เชิญเลยเชิญเลยมานั่งเลยครับนั่งเลย
บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ที่ รสลินโฮมสเตย์พู้นนะ ดีแท้ดีว่า ดีจนบ่อยากเมือกรุงเทพพู้นแหล้ว พู้นนะ ท้องฟ้า สีขาวบักอย่างคัก ฝนกำลัง เอ้ยฝนน่ะตกเซาแล้ว นะฟ้าหลังฝนเพิ่นว่า งามแท้งามว่าบรรยากาศดีดีนะ อันทางทางพุ่นน่ะเป็นเขาใหญ่เนาะทางพู้นน่ะเขาใหญ่ อ่าทางพี่น่ะจะเป็นเขาเขาชะโงก จะเห็นเขาแบบ ลูกงามๆเลย บรรยากาศดีแท้ดีว่าพุ่นน่ะ มีน้องปลาพร้อมเด้ น้องปลากับปลาบักหลาย มีตะกงตะเกียงพุ่นน่ะ มีฮอดเฮือจักสิว่าแนวใดแหละพุ่นน่ะ มีฮอดเฮือพายอยู่โคกใครเคยเห็น <laughs> นี่น้องปลายามมื้อคืนน่ะก็ปลาปลาอันนั้นปลาข่อน่ะหลายแท้หลายว่ามีตัวใหญ่ๆนี่น่ะน้องบัว บัวก็คือบ่ได้ปลูกไว้ให้คนกินปลูกไว้ให้ปลากิน แม่น ตะเกียงน้อย นั่งเบิ่งหิ่งห้อยเด้ยามตะเกียงแล้วก็มีตะเกียงแล้วก็มีเรือพายพร้อมเด้พายอยู่โคก บรรยากาศยามมื้อแลง อ้าโธ่ไผมานครนายกนี่ต้องมาเด้อรสลินโฮมสเตย์เลยนี่ต้องมาเช็คอินยามมื้อแลงนี่ อืมต้องสุดยอดไผบ่ได้ไผบ่ได้มาโฮมสเตย์นี่ถือว่าบ่ได้มานครนายก <laughs> นะ นี่มื้อแลงเราก็จะกินหมูกระทะอยู่หว่างนี้ อืมบรรยากาศ